สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดินทางนะครับนะฮะก่อนอื่นเลย ในการเดินทางของเรานั้นเราก็ต้องใช้รถยนต์ของเราใช่ไหมครับ เราจำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คเครื่องยนต์ กันนิดนึง ตรวจเช็คแบบไหนอย่างไร ก็ตรวจเช็ควัดน้ำมันเครื่องก่อนเลยนะฮะอันดับแรกเพราะว่าหัวใจหลักๆเลยของรถยนต์เราเนี่ยนะฮะ น้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยดังนั้นเราควรตรวจเช็คเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ตรวจเช็คอะไรมากมายก็คือจะแค่ วัดน้ำมันเครื่องก่อนเราก็ดึงเกวัดน้ำมันเครื่องออกมาเลยนะครับ เมื่อเราดึงออกมาแล้วเราจะเห็น รอยน้ำมันเครื่องของเราโอ้ น้ำมันจะหยดเดี๋ยวขอสลัดนิดนึง นี่ครับผมคิดว่าในการที่เราจอดรถทิ้งไว้เนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะลงไปสู่ก้นแท้ง ได้ 100% เนาะตอนเช้าอย่าเพิ่งติดเครื่องนะครับ เราก็ดึง น้ำมันเครื่องขึ้นมาเลยแต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนิดนึงเนาะ แล้วก็วัดใหม่นะครับแต่ผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะฮะก็คือกลัวว่าสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปในกระดาษทิชชู่แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าลงไปสู่เครื่องยนต์เราได้นะครับก็ใช้วิธีการดึงเลยนะครับผมคิดว่าน้ำมันเครื่องมันคงจะ ลงไปสู่ ก้นแท้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นอันว่าดึงขึ้นมาน้ำมันเครื่องเรามันยังปกติ และอย่างที่สองรองลงมาที่เราจะต้องดูก็คือ น้ำนะครับ เครื่องยนต์ต้องมีน้ำมันเครื่องแล้วก็มีน้ำ น้ำก็คืออันดับแรกผมจะดูใน ถัง cooler สำรองนี่ก่อนนะครับนี่มันจะเห็นเป็นรอยน้ำขุ่นๆเห็นไหมครับเราก็จับรถโยกนิดนึง นะครับน้ำจะขยับตัวให้เราเห็นน้ำก็ต้องอยู่ในปริมาณที่ ปกตินะครับอันนี้อาจจะพร่องไปนิดๆเนาะแต่ก็ไม่ซีเรียสนะไม่เป็นไรอันนี้ต้องบอกก่อนนะในการที่จะเปิด ฝาหม้อน้ำตรงนี้นะครับเครื่องยนต์เราต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นนะครับ อย่าไปเปิดตอนร้อนนะอันตรายนะครับนะฮะน้ำจะกระฉูดขึ้นมาได้เราควรที่จะต้องเปิดตอนที่เครื่องยนต์เราเย็นนะครับเปิดดูนิดนึงเอานิ้วแหย่ดูนิดนึงเนาะน้ำยังอยู่ปกตินะครับถามว่าทำไมถึงจะต้องเปิด ฝาหม้อน้ำด้วยเพื่อเช็คน้ำในหม้อน้ำด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราใช้รถยนต์ของเราเนี่ยนะครับวิ่งตามท้องถนนเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า เวลาที่เราวิ่งตามท้องถนนเนี่ยเราไปโดนหินกระเด็นใส่หรือเปล่านะครับปิดฝาหม้อน้ำให้ดีนะให้อยู่ในล็อกของมัน เมื่อเราขับรถไปตามท้องถนนอาจจะโดนหินกระเด็นใส่ทีนี้พอหินกระเด็นใส่เนี่ยนะครับอาจจะไปถูก ลังหม้อน้ำเราได้นะครับ ถ้าเกิดมันไปถูกลังหม้อน้ำของเราเนี่ยนะฮะเราก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้ามันไปถูกลังหม้อน้ำของเราเนี่ยลังหม้อน้ำของเราอาจจะแตกได้ มันจะมี อันนี้น่าจะเป็นแผงอินเตอร์นะฮะแผงระบายความร้อนอินเตอร์แล้วก็จะเป็นแผงแอร์ นะครับแล้วก็จะเป็น หม้อน้ำหม้อน้ำจะอยู่ด้านล่างนู่น โอ้โหอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันลึกนะครับมันจะมีอยู่3ชั้นนะครับ ด้วยความเข้าใจของผมนะน่าจะเป็น3ชั้นเดี๋ยวขอแอบส่องหน่อยนิดนึงนะนี่ เห็นไหมครับ ชั้นสุดท้ายเลยเนี่ยน่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อินเตอร์หรือแผงแอร์ หรือแผงหม้อน้ำของเรา ถ้าถูกหินกระเด็นใส่เนี่ยบางครั้งมันอาจจะรั่วได้ดังนั้นเราควรจะต้องตรวจตราด้วยหลักๆสำคัญเลยก็คือน้ำมันเครื่องต้องอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแล้วเราจะได้เช็คด้วยว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมันสีดำเยอะเกินไปไหม ดูสภาพน้ำมันเครื่องของเราได้ด้วยนะครับอย่างที่2ก็คือดูน้ำนะครับ และอย่างที่3เราก็พยายามตรวจตราดูนิดนึงนะว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมีรอยน้ำมันรั่วซึมไหม ดูนิดนึง ไม่มี อย่างที่4ผมคิดว่าน่าจะดูเกี่ยวกับสายพานนะครับ มีรอยแตก มีหย่อนไหม เนี่ยก็คือการเช็ครถแบบง่ายๆนะครับ ดูเอาแค่หลักๆตรงนี้เองไม่มีอะไรมาก น้ำดีน้ำมันเครื่องดี ส่วนแบตเตอรี่นั้นเราก็เปิดดูได้เป็นบางครั้งนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องเช็คทุกวันก็ได้นะครับไม่ต้องเช็คทุกครั้งก็ได้ถ้าแบตเตอรี่เราใหม่เรามั่นใจว่าแบตเตอรี่เราไม่เป็นอะไรเราก็ไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับ นี่ครับ เช็คดูว่ามีรอยรั่วซึมไหม อันนี้ผมอุด EGR แล้วนะครับ เพิ่งอุด EGR แล้วก็ เครื่องยนต์ของผมนี่ต้องบอกว่าใช้ 530,000 กว่ากิโลแล้วไม่เคยเป็นอะไรเลยนะครับ Isuzu แจ๋วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย รถทุกยี่ห้อจะดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่คนใช้อยู่ที่คนดูแลเราใช้เขาเราต้องหมั่นดูแลนะครับถ้าเราไม่หมั่นดูแลนั้นเครื่องยนต์ของเราหรือว่ารถของเรานั้นอาจจะเสียได้ในการเดินทางของเราที่เราจะต้องใช้รถนั้นเราควรที่จะต้องหมั่นดูแลเขานะครับคันนี้ Isuzu All New ปี 2016 นะครับเครื่อง 3,000 ตอนนี้ใช้ได้ประมาณ 530,000 กิโลแล้วยังกิ๊กอยู่เลยครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเช้าๆหรือว่าสายๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปที่จังหวัดตราดก่อนแล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดชลบุรีนะครับใครเจอผมทักทายได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์หรือวันอังคารผมน่าจะอยู่แถวแถว ตลาดไทยนะครับ FC คนไหนนะครับ เป็น FC ผมหรือว่า FC ป้ายแดงนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาเที่ยวหาผมได้นะครับผมจะอยู่บริเวณแถวแถวตลาดไทยนะครับ นี่โอเคเลย ถ้าอยากมาเที่ยวหาก็สามารถทักแชทมาใน Facebook ของผมก็ได้นะครับ ชื่อสุนทรสิทธิศักดิ์นะครับ หรือว่าเพจเพื่อนๆของฉันก็ได้นะครับ มาทักทายกันมาพูดคุยกันนะครับ ผมจะไปถ่ายคลิปร้านเพลาลอยแถวแถวตลาดไทยครับ แล้วเจอกันครับแถวแถวตลาดไทยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ